Digestive Science Podcast
podcast ที่จะย่อยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ให้กับคุณ
โดย Henry
และคอม
สวัสดีคร
สัวัสดีฮะ
บ กลับมาพบกับ Henry กับคอมอีกแล้ว
กับรายการ Get to Know Physics
Get to Know Physics episode
ใช่
2 2 แล้วใช่
ก็เป็นอะไรนะ
ทีนี้ เป็นภาคต่อของ episode ที่แล้วก็คือ
ภาคต่อจาก EP ที่แล้ว
ใช่ คือเรายังอยู่กับ เพื่อนเบนซ์ของเรา แล้วก็ยังอยู่ในหัวข้อของ Quantum Information อยู่
ใช่
ทีนี้ recap นิดนึงเนาะ
ใช่
ก็คือเมื่อ episode ที่แล้วเนี่ย ถ้าใครตามไม่ทันสามารถย้อนกลับไปได้ แต่เราจะ recap สั้นๆให้ตรงนี้คร่าวๆก่อนว่า เราพูดถึงว่า quantum เนี่ย คืออะไรโดยสังเขปเนาะ
ใช่
คร่าวๆเราพูดถึงว่า ทำไมเราถึงควรจะต้องสนใจหรือว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงสนใจ พัฒนาในด้านของ Quantum Information
อ่าฮะ
ทั้งที่มันมีความเกี่ยวข้องคอมพิวเตอร์แล้วก็มีคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
ใช
ใช่ไห่มทีนี้ ใน episode นี้เนี่ยมันก็จะมีการลง detail หรือว่าลงรายละเอียดมากอีกนิดนึงในเขาเรียกอะไรสาขาย่อยหรือแขนงย่อยในหัวข้อของ
สาขาย่อยใช่
Quantum Information อีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่ซึ่งก็จะเป็นเพื่อนเบนซ์เราเหมือนเดิมเลยเฮ
เย้
้
สวัสดีสวัสดีอีกครั้งนะครับ
มาโยนเวทีให้ ทุ่มโพเดียมใส่
โอเค ใจเย็นนะฮะ โอเค เมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อกี้ เมื่อ episode ที่แล้ว สำหรับผมก็คือเมื่อกี้นะฮะ ผมพูดถึงว่าทำไมต้องมี ทำไมต้องมี quantum คอมพิวเตอร์แล้วมี quantum คอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้าง
อืมอืม
อือฮึ
แล้ว quantum คอมพิวเตอร์เนี่ย จะให้อะไรกับเราบ้าง ซึ่ง quantum คอมพิวเตอร์เนี่ย โอเค เมื่อกี้EP ที่แล้วเนี่ยผมก็พูดไปถึงว่า quantum คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถแยกตัวประกอบได้ ซึ่งการแยกตัวประกอบเป็นหัวใจหลักของการเข้ารหัส แบบนึง
อืม
ซึ่งการเข้ารหัสแบบนั้นเนี่ยเป็นการเข้ารหัสที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย การไม่ว่าจะเป็น banking การส่งอีเมลอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปใช้อะไรตรงไหนกันแน่
อือฮึ
แต่รู้แค่ว่าเขาใช้กันเยอะมาก
อืม
เอาเป็นว่ามันเป็นมีความสำคัญกับ
อ่ะ
ท่านผู้ฟัง
โอเค
ครับ ซึ่ง โอเค พอมี quantum คอมพิวเตอร์แล้วการเข้ารหัสแบบนั้นจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
อืม
อ่ะฮะ ซึ่ง quantum คอมพิวเตอร์ มีมาแล้วก็ต้องมีทำลายความปลอดภัยตรงนั้นแล้ว ก็ต้องสร้างความปลอดภัยตรงนั้นให้ใหม่ด้วย
อ่า
อื ม
ในสาย Quantum Information ก็เลยมีอีกแขนงหนึ่งที่ เรียกว่าเป็นด้านศึกษาด้านนี้โดยเฉพาะ ก็คือการเข้ารหัสโดยเฉพาะ เรียกว่า Quantum Cryptography
อ่ะ
อืม
Cryptography
Cryptography คือการเข้ารหัส
อ่าฮะ
Quantum Cryptography คือการเข้ารหัสแบบ quantum
อืม
โดยสังเขป quantum cryptography คือการเข้ารหัสโดยเปลี่ยนจาก assumption ที่ว่าใน classical เนี่ย assumption ก็คือปัญหาทางคณิตศาสตร์บางอย่างแก้ยากมากๆ ใช้เวลานานมากเกินไป
อืมฮึ
แต่ quantum information เนี่ย quantum cryptography เนี่ย เข้ารหัสโดย assumption ที่ว่า กฎทางฟิสิกส์บางอย่างเนี่ยไม่สามารถจะเบรกได้ <laughs> ซึ่ง มันก็ค่อนข้างจะ แน่นอนอยู่แล้วว่ากฎทางฟิสิกส์มันค่อนข้างเบรกยากได้ยาก
อ่าฮะ
นานๆทีจะเบรกได้สักที
มันเป็น ความมั่นหน้าของนักฟิสิกส์อย่างหนึ่งก็คือว่า
อ่าใช่
ใช่
มันเขาเรียกอะไรอ่ะคือมันไม่ได้ไม่ใช่ความมั่นหน้าหรอกแต่ว่ามันคือได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่ากฎเนี้ยมันใช้ได้
อืม
ค่อนข้างเสมอจนกว่าจะเจออะไรที่มันมาแย้งถูกไหม
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้บ่อยนักใน
อ่า
อือฮึอือฮึ
ประวัติศาสตร์ของเรา
อืม
อือฮึ
ที่เจออะไรที่เบรกได้
อย่างเช่นอะไรอะกฎนิวตัน
อ่าก็กว่าจะแย้งได้ก็หลายร้อยปี
สัมพัทธภาพ
อืมใช่ครับ
แล้วก็ quantum อะไรอย่างเงี้ย
อืมซึ่งในกรณีนี้เราใช้กฎ quantum
กฎ quantum
อือฮึ
สมการของ quantum ทุกอย่างของ quantum ครับผม quantum cryptography เนี่ยก็จะเป็นการ ก็อย่างที่บอกก็คือการเข้ารหัสแบบ quantum แต่ว่า พูดให้เข้าใจง่ายเนี่ยคือการเข้ารหัสเนี่ยใน classical อ่ะที่จริงอ่ะก็จะมีการเข้ารหัสแบบหนึ่งที่ ปลอดภัย 100% ตามทฤษฎี
100%
ไม่สามารถแยกได้
อือฮึ
ไม่ว่าจะมีเวลาเท่าไหร่ไม่ว่าจะมีเครื่องจักรแบบไหน
ไม่ว่าเราจะต้องอ่านคำขนาดมากขนาดไหนเราก็แก้ไม่ได้อย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ
เราก็จะไม่ได้คำว่าครับออกมา
ใช่
ถ้าใครไม่เข้าใจมุกนี้ย้อนกลับไปฟัง EP ที่แล้วนะ
ครับ ครับ คำว่า <coughs> ซึ่งการเข้ารหัสแบบนั้นเนี่ยเรียกว่า one time pad
One time patch
เป็นชื่อการเข้ารหัส
อ่า
ครับแต่ว่า one time pad เนี่ยหรือว่าวิธีการเข้ารหัสใดๆก็ตามไม่ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย RSA หรืออะไรเงี้ย จะต้อง แบ่ง สิ่งที่เรียกว่า key ก่อนคือต้องมีกุญแจกันทั้งสองฝั่งก่อนถึงจะสื่อสารกันได้
อือหือ
อือฮึ
ทีนี้เนี่ย การทำ quantum cryptography เนี่ยก็จะยุ่งวุ่นวายกับการแจกกุญแจในการเข้ารหัส
อ๋อ
ซะส่วนใหญ่
อือหือ
อืม
อ่ะฮะ
ก็คือไม่สามารถส่งไปรษณีย์ไปให้ได้
การแจกกุญแจ
ใช่ เมื่อแฮกเกอร์ก็ดักตีหัวไปรษณีย์นะฮะแล้วก็
อ่า
ปลอมแปลงที่อยู่อะไรประมาณนั้นก็ว่าไป
อ่าฮะอ่าฮะอ่า
ครับผม ก็ นั่นเป็นสิ่งที่ quantum cryptography ทำก็คือใช้ หลักการทางฟิสิกส์ quantum ฟิสิกส์ในการแจกกุญแจ
อือหือ
อืมอ๋อโอเค
แต่ว่ากุญแจที่แจกเนี่ย มันเป็นข้อมูลทาง quantum มันเป็น quantum information
อ๋
อือหือ
มันอยู่ในรูปแบบของ
อ
qubit
อือฮึ
การที่เราจะสื่อสาร qubit ไปมาหาสู่กันได้เนี่ยไม่ใช่ว่าโอเคเราเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็บอกว่าส่ง qubit หนึ่งไปที่
ส่งท่อ
เฮนรี่พิมพ์ครับแล้วก็ใช้ qubit ในการ encode นะส่งไปให้คอมนะอย่างนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> จะต้องมีช่องทางการสื่อสารสำหรับ quantum โดยเฉพาะ
อือหือ
อืมก็คือผ่านสายไฟไม่ได้ ผ่าน
เป็นสายไฟบ้านๆไม่ได้
อ่า
ผ่าน เหมือนที่เราใช้กันทุกวันนี้แบบใยแก้วน้ำแสงหรือว่า
ได้ปะใหญ่แก้วได้ปะ
อ่า ผมตัวผมเองไม่มั่นใจนะเพราะว่าถ้าจะให้พูดถึงตัวเองเนี่ยเป็นสายทฤษฎีกับsimulation
อ่าฮะ
มากกว่า
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นทางในทาง experiment แต่ว่าโดยคร่าวๆเนี่ยก็คือจะต้องเป็น ใยแก้วเอ้ยจะต้องเป็นสายที่ค่อนข้างจะทำมาพิเศษเพื่อ quantum information
อืม อืมอืม
คือเอาจริงๆอ่ะ quantum information อ่ะ qubit อ่ะสามารถเป็นแสงก็ได้
อืม
อือหือ
ซึ่งแสงเนี่ยเป็น qubit ที่เอาไว้สำหรับเดินทาง
อืม
ไปมาโดยเฉพาะ
อือหือ
อ๋อ
แต่ว่าโอเค แสงสามารถเดินทางผ่านอากาศได้ มันผ่านสุญญากาศก็ได้
อ่าใช่
มันผ่านมันไปที่ไหนก็ได้ เป็นส่งจากดาวเทียมมาโลกอะไรเงี้ยได้หมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็น quantum information quantum information เนี่ย sensitive มาก ก็
อืม
อือหือ
คือ
ร้องไห้ง่ายนิดๆหน่อยๆร้องไห้
ตบทีเดียวก็หายหรือว่า โอ้โห งอแงเก่ง
อ่า
สุดๆ เอาใจยาก แต่นิดแต่หน่อยบอกอ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะน้อยมา
เสียงมันแปลกๆเหมือนกันเนาะ
ไม่ใช่นะฮะ ครับ
โอเคเออ sensitive แหละ
เป็นมัน sensitive ก็คือ การเดินทางของมันเนี่ยทำให้ข้อมูลที่เราใส่ไปตอนแรกอ่ะอาจจะผิดพลาดได้
อือหือ
อืม
ซึ่งด้วยปัญหาเหล่านั้นเนี่ย ตั้งแต่ข้อมูลก็ต้องเดินทางผ่านช่องทางพิเศษ เดี๋ยวเดินทางไปก็เจอสิ่งรบกวน เดี๋ยวก็โอ้อะไรก็ไม่รู้เอาใจยากไปหมด ก็เลยต้องมีอีกสาขาหนึ่งสำหรับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะก็คือ Quantum Communication นะฮะ
อือหือ อ่าฮะ
อืม
ใช่ ก็คือเป็นอินเทอร์เน็ตเวอร์ชันที่ใช้ รับส่ง Quantum Information นะฮะ
อืม
อืม ครับ
Communication ก็คือ
การส่งข้อมูลระหว่างกัน
โดยใช้ quantum
ใช่ครับ ก็จะมองง่ายๆว่าถ้าอยากจะเชื่อม quantum คอมพิวเตอร์สองเครื่องที่อยู่ไกลๆเข้าด้วยกัน
อือหือ
อ๋อ
จะทำยังไง
จะทำยังไง
อ่า
ก็ต่อไฟเบอร์กันอีลงตรงเทงนะฮะ
เอ้ย ไม่แต่ทุกวันนี้ อินเทอร์เน็ตทั้งโลกเรามันก็ใช้ใยแก้วไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นพวกสายไฟ
อืม
เอาผมไม่รู้ว่าทุกที่เป็นใยแก้วหรือยัง
ไม่หมายถึงว่าจาก Data Center ที่หนึ่งกระจายไป
อ่าฮะ ก็จะแบบผ่านดาวเทียมบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมฮะซึ่งใน quantum ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ
อืม
เนื่องจากน้อง qubit ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่
ตายง่ายเลย
ตายง่ายมาก
อ่า
โอเคครับ
อ่าฮะซึ่งจริงๆก็คือเหมือนกับว่าไอ field ที่เป็น quantum communication กับ quantum cryptography เนี่ยควรจะต้องทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ
ถูกไหม
เกี่ยวโยงกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ทุก สาม field ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ computing communication cryptography เกี่ยวกันหมดเลย
เกี่ยวหมดเลย อ่าฮะ
ใช่ครับ
อย่าง อี cryptography ก็คือการเข้ารหัสใช่ไหมฮะ
ครับ อือฮึ
อือฮึ
คือมันมีทั้งทฤษฎี
ครับ
แล้วก็มีทั้งไปทำ experiment ด้วย
ใช่
อ๋อ
ก็ทฤษฎีนี้ก็จะเป็นแบบ cryptography ก็จะคือแบบ ดูว่าโอเคการส่ง quantum information แบบนี้ในรูปแบบนี้เนี่ยปลอดภัยแค่ไหนยังไงกับรูปแบบการโจมตีแบบไหน
อืม
ซึ่ง พอมาเป็น experiment เนี่ยก็คือพยายามจะสร้างอุปกรณ์ที่ทำสิ่งนั้นได้จริงๆ
อือฮึ
แล้ว
อ๋อ
อือฮึ
ก็ไม่ได้โดนแฮ็กง่ายๆ
อ่า
อุปกรณ์นั้นก็จะเป็นหน้าตาแบบ <laughs> ประหลาดประหลาดแต่ว่าเป็นหน้าตาแบบว่าไม่น่าเอาไปใช้ในบ้านอะ <laughs> เคยเห็นอยู่แบบว่า ใน paper ที่เพื่อนมันเอามาสัมมนาแบบ
ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆแว่นขยายตั้งต่อๆกันหลายๆอันนะฮะแล้วก็มีเลเซอร์ยิงไปยิงมา
เออเอออะไรประมาณนั้น
อืม
อืมก็คือ คนทั่วไปไม่น่าใช้แบบเนี้ย ก็คือโทรศัพท์
<laughs>
<laughs> โทรศัพท์ดีกว่า
เอาจริงๆก็คือคนทั่วไปไม่น่าจะรู้ว่าข้างในมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
อืมอืม
แต่ว่าสำหรับผู้ฟังก็อาจจะบางคนอาจจะไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าข้างในมันเป็นยังไงแต่ว่า
อืม
โดยในที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะให้ได้สิ่งที่น้อง qubit จะให้เราได้เนี่ยก็คือความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นจาก
อ่าฮะอือฮึ
อืม
ตอนแรก ก็คือโอเค บางวิธีการเข้ารหัสเนี่ยก็สามารถบอกได้ด้วยว่า มีแฮกเกอร์โจมตีเราอยู่
อืม
ก็คือน่าสนใจถ้าสมมติว่ามีแฮกเกอร์โจมตีเราอยู่แล้วก็เลิกคุย
อืมอืม อืม
เราก็คุยกันวันใหม่
<laughs> เป็นวิธีการที่ง่ายดีเหมือนกัน
แล้วก็ <laughs> เราก็ไปคุยวันที่ไม่น่าจะมีแฮกเกอร์
อ๋อมีคนแอบฟังเหรอเอองั้นค่อยคุยพรุ่งนี้
เลิก
ใช้นกพิราบ
<laughs> ครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วโอเคแล้ว ถ้าใช้พูดต่อ quantum Computing กับ Quantum Communication ถ้า quantum Computer 2เครื่องคุยกันได้เนี่ยจะเป็นยังไง เมื่อกี้เราพูดถึงแค่การแจกเข้ารหัสอันนี้เราพูดถึงเรื่องใกล้ตัวที่ว่า โอเคเราเข้ารหัสแบบปลอดภัยมากขึ้นเราสามารถสื่อสารกันปลอดภัยมากขึ้นเราไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนรู้ว่าเราส่งคำว่าครับไปให้ใคร
อือฮึ อ่าฮะ
ครับ
โอเค
แล้วถ้าเป็น quantum คอมพิวเตอร์2เครื่องที่เชื่อมต่อกันได้ล่ะ
อืม
ผ่านทางอินเทอร์เน็ต สิ่งที่ได้ก็คือจะเป็นพลังการคำนวณที่เพิ่มมากขึ้น
อ๋อ
เมื่อกี้เนี่ยการ ถอดรหัสเนี่ย โดยทฤษฎีแล้วเนี่ยโดยทฤษฎีนะครับเน้นย้ำว่าโดยทฤษฎีใช้น้อง qubit ที่ประพฤติตัวดี
อือฮึ
แข็งแรง
อือฮึ
อืม
ประมาณ 4,000 ตัว
4,000 ตัว
4,000 ตัว
อันนี้คือการเข้ารหัส
อันนี้คือการถอดรหัส
ถอดรหัส
ถอดรหัส
แบบ RSA
อ่าฮะ
อ่ะฮะ น้อง qubit 4,000 ตัวแข็งแรงสภาพดี
อ่าฮะ
สามารถแฮ็ก ถอดรหัส RSA ได้ประมาณนั้นตามทฤษฎีนะครับแต่
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยในโลกปัจจุบันของเราที่น่ารักน้อง qubit ที่น่ารักของเราอ่อนแอ
อือฮึ
เพิ่งเกิดก็ไม่ค่อยจะ <coughs>
อืม อืม
ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก
อือฮึ
ก็เลย เราก็เลยต้องใช้น้อง qubit หลายตัวมาช่วยทำงานนี้
ก็คือมากกว่า 4,000
อ๋อ
ก็เลยต้องใช้มากกว่า 4,000
อืม
อ๋อ
ใช่
คือ แต่ว่าตอนนี้มีไหมที่มีถึง4,000เราสามารถแก้ RSA แบบ
อ๋อตอนนี้ quantum คอมพิวเตอร์แยก15เป็น3คูณ5ได้แล้วครับ
นี้ได้
น้อง qubit ที่อ่อนแอ ในที่สุดก็รู้ว่า 3คูณ5ได้15แล้ว
สุดยอด
อืม
ครับ
ไม่เวลาพูดถึงอะไรสักอย่างที่แบบเล็กๆและแข็งแรงอ่อนแอและจำนวนเยอะๆอ่ะ ฉันคิดถึงอะไรรู้ป่ะ
อะไรอ่ะ
สเปิร์ม
<laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
แบบใช้จำนวนเยอะๆแล้วแข็งแรงอ่อนแออะไรอย่างเงี้ย
มันอ่อนแอเหรอมันไม่ได้อ่อนแอ
มันมีตัวที่แข็งแรงแล้วอ่อนแอไงอ่อนแอก็แพ้ไปแข็งแรงก็มาเป็นเราแล้วก็มาอ่อนแอบนโลกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ นี่มันคือตัวที่โชคดีมากกว่าหรือเปล่า
แต่ว่า qubit รวมกันหลายๆตัวได้เป็นตัวที่แข็งแรงได้นะฮะ
อ่าแต่สเปิร์มทำไม่ได้เนาะ
อืม
สเปิร์มทำไม่ได้
ไม่งั้นจะได้เป็นเด็กแฝดแบบแฝด10 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
โอเคครับ ครับ ก็ด้วยการเชื่อม quantum คอมพิวเตอร์2เครื่องเข้าด้วยกันเนี่ยเราจะทำให้น้อง qubit ที่ไม่แข็งแรงหลายๆตัวช่วยกันทำงานที่โอเคน้อง qubit ที่แข็งแรงอาจจะทำได้ดี
อืม
อืม
ซึ่ง ถ้าจินตนาการว่าเราไม่ได้พูดถึงการถอดรหัสเราไม่ได้อยากจะเอามันไปใช้ทำอะไรที่ไม่ดีเราอยากจะ ทำเพื่อ ประโยชน์ของมวลมนุษยชาติ น้อง qubit สู้
อืม
อืม
ข้ออ้างนี้คุ้น
ๆแก้โมเลกุลเคมีใหญ่ๆให้หน่อยพี่อยากได้
ๆอ่
อ่า
ยารักษาโควิด
า อ๋
อ๋อ
แล้วนะ
อ
เออ
อยากได้ว่าวิธีการทำยาตัวนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยทำยังไง
แล้วไป อืมอืมอืม
อืมอืม
น้อง qubit ช่วยคุณได้
อื
แต่คุณต้องทำให้น้อง
ม
qubit แข็งแรงก่อน
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นทุ่มงบมาให้เราหยอก
<laughs>
นี่ก็เป็นการโฆษณาไปอีก
ใช่ เหมือน episode ที่แล้วเอาของเคมีอินทรีย์นี่ก็โฆษณาไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับผม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าเข้าใจก็คือในเมื่อณตอนนี้ประสิทธิภาพยังไม่ถึงก็เอา
ครับ
อืม
จำนวนเข้าสู้ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
อืม
เออดีเหมือนกันเนาะ
อือฮึ
อ่าฮะเมื่อกี้เราพูดถึง quantum computing ไปหรือยังนะ
quantum computing พูดไปแล้วครับว่าทำ simulation ทางเคมีได้ดีสามารถแก้การเข้ารหัสได้
อ๋อ อ่าฮะ
อืม
ครับผม
อือฮึ
อือฮึ
แล้วตอนนี้อุ๊ย <laughs> แล้ว ปัจจุบันอ่ะ อีเทคโนโลยี quantum information อ่ะมันไปถึงไหนแล้วแบบว่าโลกไปถึงไหนแล้ว
อืม โลกไปถึงไหนแล้ว <coughs> ตอนนี้เนี่ย คือ ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยี quantum อ่ะ ถูกให้ความสนใจมากเพราะว่ามีความน่าจะเป็นสูงมี
อือฮึ
potential มากที่จะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างหรือว่าการที่
อืม
โอเคคุณถ้าคุณไม่พัฒนาเนี่ยคุณอาจจะล้าหลัง
อืม
ไปได้คือถ้าเราไม่มีเราถ้าเราไม่มี
อือฮึ
quantum network ของเราอะไรเงี้ย เราก็จะถูกชาวบ้านมองว่าการสื่อสารของคุณผ่านประเทศคุณเนี่ยไม่ปลอดภัย
อ่า ไม่มีใครอยากคุยด้วย
เราก็จะ เรา
ก็คือยี่
ใช่
ซอกราว
อ๋อพวก primitive พวกนี้เพิ่งค้นพบไฟอย่างนั้นเหรอ
บาบาเรียน
บาบาเรียน
โอ้เหมือนต่างดาวนะครับมองเราอยู่ครับ
อ๋อเออเออก็จริงอะเนาะ
ใช่ ก็เลยเป็น feel ที่คือโอเคครับมันเป็นการแข่งขันสูงที่ โอเคถ้ามีใครสร้าง quantum คอมพิวเตอร์ได้ เขาก็จะต้องถ้าเราไม่ได้สนโอเคเราพูดถึงในมุมมองว่าเราทำอะไรสักอย่าง
อือหือ
เราบริหารประเทศแล้วถ้าสมมติว่ามีใครสักคนสร้าง quantum คอมพิวเตอร์ที่แยกตัวประกอบไอ้ที่ว่านั้นได้
อืม
RSA
การสื่อสารนั้นก็จะไม่ปลอดภัย
อ่าฮะ
อืม
แล้วทำยังไงถึงปลอดภัย
อ๋อ เราก็ต้องรีบทำของเราขึ้นมา
ใช่
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
สุดท้ายแล้วเราก็หนีไม่พ้นมันอยู่ดี
ก็คืออ่าเข้าใจเออก็จริง
อ่าใช่สุดท้าย
ใช่
ทุนนิยมจะพาเราไป
ดราม่าแล้ว
เออ
น่ากลัวเหลือเกิน ครับซึ่งก็เลยทุกที่เนี่ยผมคิดว่าก็เลยจะต้อง หันมาสนใจด้านนี้
อือหือ
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ความคิดผมอย่าง
อืม
<laughs> เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผมอ่านมาอีกทีนึง
อือหืออือหือเข้าใจ
ครับ ถามว่าปัจจุบันนี้ไปถึงไหนแล้ว บริษัทใหญ่ๆให้ความสนใจมาก Honeywell IBM Google
อือหือ
บริษัทที่เป็นผู้นำด้านเทค
อ่าฮะ
อืม
นะฮะให้ความสนใจด้าน quantum คอมพิวเตอร์
เทคก็คืออะไรตืดตืด
ไม่ใช่ฮะโอ้โหเข้าผับเข้าบาร์เรียบร้อย
<laughs> เดี๋ยวนี้มันยังมีอยู่ปะเทคอะ
มันน่าจะรวมกับผับปะ
อ๋อเป็นศัพท์สมัยก่อนนะเนาะ
เราแก่แล้วแหละ โอเคครับ
อ่ะผู้นำด้านเทคโนโลยีอ่ะ
เขาพยายามผู้นำด้านเทคโนโลยี สนใจด้านนี้กันมาก
อืม
อ่าฮะ
อย่าง IBM เนี่ยก็สร้าง quantum คอมพิวเตอร์ของตัวเองขึ้นมามี ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้มี50 qubit ขึ้นไปแล้วนะฮะแต่ผมจำเลข
อือหืออือหือ
อืม
ชัดๆไม่ได้
อืม
Google ก็เหมือนกันแต่ว่าของ IBM เนี่ยจะเปิดให้คนทั่วไปใช้
ใช้ฟรีใช่ไหม
ฟรี ใช้ฟรีได้แต่ว่าต่อคิวแต่ว่าใช้ฟรีเนี่ยก
อื ม ก็คือต่อคิวอีกหมื่นปี
็ ไม่ใช่ครับ ใช้ได้เฉพาะเครื่องเล็กๆ16 qubit อะไรเงี้ยครับใช้
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
น้องๆน่ารักที่ค่อนข้างจะอ่อนแอ
อืมอืมถ้าใครสนใจอยากเขียนโปรแกรม รันบนคิวบิต
ก็ไปเรียน
ไปเรียน2ปีนะฮะแล้วก็ไปทำ
เออ
quantum computing ได้นะฮะ
อืมอ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ถ้าไม่มีโควิดสายงานนี้ผมคิดว่าน่าสนใจมาก
แต่จริงๆนะพูดถึงช่วงที่มีโควิดเนี่ยสายงานที่เป็นพวกเกี่ยวกับอะไร programming หรือว่า
โปรแกรมมิ่ง
computing อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่า
นั่งทำที่บ้านอืม
เราสามารถ work from home ได้เพราะอย่างส่วนตัวเนี่ยที่ต้องเข้าไปทำแลบอ่ะก็คืองานไม่เดิน
ใช่
อืม
อ่าฮะ
งานไม่เดินมาเท่าไหร่อ่ะเมื่อปีที่แล้วงานไม่เดินไป6 เดือน
อืม
ปีนี้งานไม่เดินอีกไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าก็เข้าแลบไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นก็เป็นสายอีกสายงานที่น่าสนใจ
อืม
อืมใช่ครับแต่ว่าก็จะยากหน่อยเพราะว่าเราอยู่ตัวคนเดียวเราไม่รู้จะถามใคร
อืมอยู่ในแลบเราก็อยู่ตัวคนเดียวเหมือนกัน
เออ
โอเคครับ ก็ว่าไปนะฮะก็ video call อะไรก็ได้นะฮะ ถึงไหนแล้วนะ ถึงว่าอ๋อถึงโอเคเขาเปิดให้ใช้ฟรี
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นด้าน communication เนี่ย cryptography เนี่ยไปเขา cryptography เนี่ยเขาทำของเขาเองได้หมายถึงว่า
เขาคือใคร IBM พวกนี้เหรอ
คือสายงานนี้ครับ
อ๋อสายงานนี้
คือสายงาน quantum cryptography เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมี quantum computer ก่อนถึงจะสร้าง cryptography ได้
อ๋อเพราะมันทำทฤษฎีได้อย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
ทำทดลองได้ด้วยครับ
อ๋อ
คือ cryptography เนี่ยเหมือนกับมีแค่มีเครื่องรับเครื่องส่งแสงอะไรอย่าง
อ๋อ
อือฮึ
อ๋ออ๋อ
นี้ก็ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเออเออเออ make sense ใช่ใช่
เออมัน ไม่ ต้องไอ้ใช่ไอ้นี่ใช่
ครับแต่เครื่องนั้นก็ไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้น
ก็เข้าใจ
แต่ก็ง่ายกว่า quantum คอมพิวเตอร์ครับ
อ่าโอเค
<laughs> โอเค
<laughs> ปืนยิงแสง
ปิ้วปิ้วปิ้วนะฮะเลเซอร์นะฮะ ครับ โอเค ส่วนที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็น quantum communication ฮะที่ จีนเพิ่งตีพิมพ์ paper ว่า ทำ quantum network ในระยะทาง 4,600 กิโลเมตรได้แล้ว สามารถรับส่ง QKD มีผู้ใช้ 150 user มี node จากนู่นถึงนี่ โอ้โห ใช้ดาวเทียมในการส่งสัญญาณ
อันนี้คือเป็น network
อันนี้เป็น network เลยครับ
อ๋อว้าว
สเกลแบบใช้งานได้อะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
ใช่ครับ น่าสนใจมาก
อืม
คือเขาเพิ่งตีพิมพ์แต่ว่าก็ submit ไปนานแล้ว คิดว่าน่าจะทำการทดลองนี้มานานมากแล้ว
อ
มาพอสมควรแหละ
ื มพี่
ครับ
อืม
จีน
พี่จีนนะฮะ
อืมอืม
ครับผม ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องไกลตัวฟังไม่รู้เรื่อง ในที่สุดแล้วเราอาจจะ
ต้องใช้มัน
คือเราอะตัวเราที่แบบ
ในฐานะประชาชนปกติอะไรเงี้ย
ในฐานะประชาชนปกติใช่
อาจจะไม่ต้องยุ่งกับมันถูกไหม
มันเราไม่ต้องรู้หรอกว่าเราใช้อะไรอยู่
อ่าฮะ
อืมพี่คิดว่าในอนาคตอ่ะมันจะมี
หมายถึง
พี่ไหนแป๊บนึง
พวกพี่อ่ะพี่เบนก็ได้
<laughs>
นะ
<laughs> ในอนาคตอ่ะมันจะมีอารมณ์ประมาณแบบเป็น CPU ที่เป็น qubit อะไรอย่างงี้ไหมที่แบบอยู่ใน
อ๋อเป็น QPU อะไรเงี้ยเหรอ
เออ QPU ที่อยู่ในโทรศัพท์ใช้ได้จริงๆอะไรเงี้ย
อืมตอบยากนะฮะ
เพราะว่าทุกวันนี้แบบ <laughs> quantum คอมพิวเตอร์คือแบบเครื่องแบบอันบักเอก
ก็ใช่แต่คือจริงๆพูดถึงคือเท่าที่เคยดูมาใน YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนตัว CPU จริงๆมันของ quantum Computer มันก็นิดเดียวปะแต่แค่ว่าเครื่องที่มันใหญ่เพราะว่ามันต้องเอาไป cool down ให้มันเย็นจนถึงจุดจุดหนึ่ง
คูดาวเออเออ
ใช่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้เทคโนโลยีอะไรในการสร้างน้อง qubit ขึ้นมาฮะ
อื
อ่าฮะ
น้อง qubit ก็
ม
อย่างตอนนี้ที่ IBM ทำก็จะใช้ superconductor ในการทำนะฮะ ซึ่ง superconductor เนี่ยก็จะมีขึ้นมาได้ในที่ที่
อืม
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ
เย็น
ต่ำมาก
ต่ำมากๆใกล้ๆศูนย์เคลวินอะไร
อืม
ๆอือฮึ
แบบนี้หนาวกว่าอวกาศอีก
อืม
ครับผม ก็เลยยากที่อันนี้ก็ตอบยากว่ามันในที่สุดแล้วมันจะมาอยู่ในโทรศัพท์มือถือไหม
อืม
แต่ว่าแน่ๆเนี่ยแน่ๆเลยนะครับ ก็คือเราสามารถ พิมพ์จากโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยไปสั่งใช้งาน quantum คอมพิวเตอร์ได้แน่นอน อันนี้แน่นอน
อือฮึ
อืม
อันนี้
ก็คือส่งไปที่ IBM
ใช่
อือฮึ
อันนี้ก็ทำกันสนุกเลย
อ
อืมอืมื
ม
น่าคิดนะว่าคือถ้าสมมติว่าเรามีโทรศัพท์ที่เป็น
ใช่
มันน่าจะเย็นมืออยู่นะคิดว่า
quantum ไม่ มันมีเทคโนโลยีอื่นที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ ที่เย็นๆไงอย่าง
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
superconducting ที่อุณหภูมิห้องก็มี
อ่ะก็มีใช่
เออ
ใช่
ว่าเพชรอะไรเงี้ย
อ่
อ๋อ NV Center
เออ NV Center อ่ะ
า อ่า
อ่า
อืม
อ่าโอเค
ก็
ก็ใช่ครับ
อืมก็
อืม
อย่าง ถ้าก็อย่างสมมุติว่าอะไรนะคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่มันใหญ่เท่าห้องอ่ะ
อืมอืม
อือฮึ
ถ้าเราอยู่ในยุคนั้นจะมีคนคิดป่าวว่า มันจะมีคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
อันแบบ
อ่ะ
อัน
อ่ะก็
เท่านี้
นิดเดียวถ
ถูก
เออ้
าเราย้อนกลับไปคงไม่มีใครเชื่อ
อืม
อืมอืมอืม
ว่าสิ่งนี้แรงกว่าคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่เข้าห้อง
อืม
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 แล้วมันอยู่ในมือเรา ใช่ครับ คือ ในที่สุดแล้วเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่า ประชาชนทั่วไปหรือว่าคนที่โอเคทำงานสายอื่นอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องสนใจว่ามันจะ เป็นยังเอ้ยมันคืออะไรกันแน่แต่ว่าอยากให้รู้ไว้ว่าโอเคมันจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตเราระดับหนึ่งและณวันหนึ่งที่อาจจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
แน่นอน
อืม
เร็วกว่าที่คิด ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ซึ่ง โอเคเราก็คือผมอ่ะก็แค่หวังว่าในที่สุดแล้วฟังไปแล้วเนี่ยพอพูดถึง quantum จะไม่พูดถึงเหรียญหรือว่าปากกาอีกแล้วนะฮะ
หรือแมว
ไม่จะไม่พูดถึงอะไรนะมิติ quantum อะไรเงี้ย
ใช่ครับ ครับผม แค่นี้ผมก็รู้สึกประสบความสำเร็จมากแล้วนะครับในการพูดมา
เออก็ให้รู้ไว้ว่า quantum ไม่ได้มีแค่แมว
ครับผมแล้วก็ปากกา
อืม
ครับ
นอนหลับแล้วเข้าสู่มิติ quantum อะไรเงี้ย
ไม่ใช่แอนท์แมนนะฮะที่แบบย่อตัวได้ก็ไม่
เออก็จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ จริงๆก็สำหรับเราก็ถือว่าใหม่เหมือนกันเนาะ
น่าสนใจ อืมอืมอืมถึงใช่ใช่ถึงคอมจะเคยได้ยินมาบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบ
ใช่ไหม อืม อืม ลง detail อะไรเยอะขนาดนี
เข้า ลง detail อะไรขนาดนี้ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
้ ใช
ส่วนใหญ่ก็คือแบบถามเพื่อนมึงอ่านอะไรวะอะไรเงี้ย
่ <laughs> แต่พอเพื่อนตอบเราก็เออเออเออ
อืม ใช่
<laughs> นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณเพื่อนเบนมากสำหรับข้อมูลดีๆที่ให้มาถึง 2 episode
ใช่ <laughs>
episode <laughs> ละ20กว่าครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เนาะก็ นั่นแหละก็ขอบคุณมากแล้วก็
ครับผม
มีอะไรจะฝากอีกไหมเราฝากไปแล้วดิ
อืม ยัง
ยังเหรออ๋
ยังไม่ได้ฝากอะไรนะฝากกดไลค์
อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe <laughs> ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ใน YouTube นะฮะ
ใช่
ใช่ใช่แล้วก็สามารถ follow ได้ที่
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ
Facebook Twitter IG
Facebook Twitter IG Spotify
Spotify
แล้วถ้าผมพูดอะไรผิด
ก็แก้ในคอมเมนต์เช่นเคยใน YouTube นะฮะ
ขออภัยด้วยนะครับ
<laughs>
ขอขมาอาจารย์มาแล้วที่นี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าใครอยากฟังเรื่องอะไร
เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันก็
เผื่อจะมี connection
ใช่ใช่ใน จริงๆ prefer ใน YouTube จะได้แบบว่ารวมกันไว้ทีเดียวแต่ว่าถ้าจะคอมเมนต์ในที่อื่นเราก็อ่านเหมือนกัน
อืม ใช่
ใช่ใช่
เราอยู่ทุกที่อ่านทุกอย่าง
ยกเว้นที่ที่เราควรอยู่ <laughs> นั่นแหละก็สำหรับ episode นี้เราก็จากกันไปเท่านี้ละกันเนาะโอเคสวัสดีครับ
ใช่ ครับเจอกัน episode หน้าฮะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย